วันนี้จะพามาชมนะท่านผู้ชมนะและ นี่คือ Yamaha XSR 900 นะเป็นรถนอกกระแสที่บอกเลยว่า มือสองเข้ามาค่อนข้างขายยากนะท่านผู้ชมนะคือในมุมจากคนขายนะคือถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างขายยากนะเพราะว่าเป็นรุ่นที่ เป็นกลุ่มเฉพาะจริงๆนะครับเพราะว่าทรงแบบนี้นะครับนะก็จะเป็นกลุ่มเฉพาะจริงๆนะ แล้วแต่คนจะชอบจริงๆนะครับนะก็เท่าที่เคยขายมาก็อาจจะแบบใช้เวลาจอดในการนานนิดนึงนะครับนะ แต่ครั้นี้บอกเลยว่าสวยๆนะเดิมๆนะครับแต่งมาก็จะประมาณแบบว่ามีท่อเขาเรียกว่ามีเบาะนะครับท่อก็จะเป็นท่อเดิมนะครับแปะติ๊กเกอร์แปะโลโก้ Akrapovic นะครับมาดูกันว่าคันนี้ได้อะไรกันมาบ้างนะครับ มาที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับชุดหน้ามาดูที่ยางนะครับ ยางหน้าเต็มๆเหลือๆนะครับยังมี mark ยางอยู่เลยนะครับยังใช้ได้กันอีกยาวๆนะครับนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเดิมๆนะมีกันล้ม มาให้นะครับ ในส่วนของแท้งเครื่องนะครับไม่มีรอยล้มนะครับอันนี้มี ตัวเพจแผ่นเพจนะติดมานะครับนั่นเป็นของแต่งนะครับ ไม่มีรอยล้มนะครับสภาพสวยเลยนะครับท่อก็เดิมอย่างที่บอกนะครับมีสปูนยกหลังมาให้นะครับนะที่แต่งเด่นๆเลยก็จะเป็นเบาะนะครับอาจจะมีรอยแมวนิดนึงนะครับ น่าจะโดนแบบแมวข่วนมานะครับเจ้าของเก่าน่าจะเลี้ยงแมวนะก็มีไฟท้ายแต่งนะครับเปิดตูดแบบนี้นะครับยางหลังเหลือเต็มๆยาวๆใช้ได้กันยาวๆนะครับแล้วก็ มาฝั่งนี้ครับจะมี quick shifter ของศูนย์มาให้นะครับ นี่ซึ่งถ้า XSR เดิมๆเนี่ยจะไม่มีนะอันนี้น่าจะติดแบบติดตั้งเพิ่มของแบบของศูนย์แท้มาให้นะครับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีขากันสะบัดนะรู้สึกว่าเจ้าของเก่าถอดกันสะบัดไปนะครับแต่ไม่ได้ถอดขาไปด้วยนะเดี๋ยวไปดูเลขไมล์ คันนี้รู้สึกว่าวิ่งอยู่เท่าไหร่นะขอหาปุ่มปรับโหมดนิดนึงนะครับผู้ชม 14,560 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน นะท่อเดิมเสียงก็จะเงียบๆแบบนี้นะครับ เสียงเร้าใจนะส่วนสูงสูง177นะครับ ถือว่าค่อนข้างสูงนะ ดูส้นเท้านะเกือบถึงพื้นนะครับเนี่ยท่านั่งก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยโคตรเก๋โคตรเท่นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากเท่อยากเก๋แบบนี้นะครับจัดไปราคาเร้าใจนะครับ XSR 900 ปี 2019 นะครับเลขไมล์แค่ 14,000 นะครับ 199,000 บาทนะครับออกรถเริ่มต้นอยู่ประมาณ 2,400 บาทนะท่านผู้ชมนะผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 หน่อยๆนะครับ4 ปี นะสำหรับเงื่อนไขในการออกรถนะครับอายุ 23 ปีขึ้นไปนะครับรายได้ขอประมาณ 15,000 ขึ้นไปนะครับแล้วก็ไม่มีแบ็คลิสต์ไม่มีล่าช้ามีประวัติผ่อน มาอย่างดีแล้วถือว่าดีมากนะครับแล้วก็ อายุงาน 6 เดือนขึ้นไปเนาะนะครับ เอกสารที่ใช้ก็จะเป็นสลิปเงินเดือนล่าสุดนะครับ statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็สำเนาบัตรประชาชน 4 ชุด ไฟแนนซ์เป็นไฟแนนซ์กรุงศรีนะครับ สามารถวิ่งเซ็นให้ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ จองกันเข้ามาได้เลยนะครับนะหรือสายด่วนนะครับ ใครที่จะสนใจซื้อสดนะ สายด่วนโทรได้เลยครับ 0949694969 หรือ add ไลน์ครับ Vakydomon นะครับ ลากันไปกับนะ Yamaha XSR 900 ปี 2019 เลขไมล์14,000กับราคาหน้าร้านย้ำกันอีกทีครับ 199,000 บาท เจอกันคลิปหน้าครับผม